ช่วงที่ 4
เรื่องนี้ไปดูความฝันวัยเด็กมาครบมาเต็ม
สวัสดีค่ะ สุพัชรินทร์โพงามค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ น้องขนมเป็นเด็กที่ชอบตำรวจมากๆค่ะ น้องใส่ชุดตำรวจพาน้องแวะทานข้าว ในระหว่างที่ทานข้าวค่ะ อากาศมันร้อน
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ร้อนร้อนอะไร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 คือหนูคนนี้ครับแกอยากเป็นตำรวจมากครับพ่อแม่ก็ซื้อชุดตำรวจให้ใส่ครับวันนี้ใส่มากินข้าวกับพ่อแม่แต่ใส่ไปนานๆก็ไม่ไหวครับมันร้อนครับ โอ้โหก็ต้องถอดก่อนละ อ่ะ ร้อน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  ถอดกันถอดกัน อ้าวยังไงยังไง ร้อนก็ค่อยๆถอดลูก เดี๋ยวค่อยแต่งตัวนะแหมแต่แหมใส่ชุดนี้แล้วหล่อจริงๆเลยลูก อ้าว แล้วพอถอดไปได้สักพักนะครับ
ตัวเปล่าพอแล้วแค่นี้เราเหมือนพอแล้ว พอแล้ว ไปดิไปดิ
อะไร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 อยู่ดีๆวิ่งมาให้ใส่ฮะใส่เร็วๆใส่เร็วๆใส่เร็วๆอะไร พ่อใส่ชุดแล้วอะไรวะเมื่อกี้ร้อนร้อนจะถอดนี่จะให้ใส่อะไรล่ะ อ๋อ พอดีมีรถตำรวจมาจอดหน้าร้านครับแกอยากจะใส่ชุดตำรวจไปประชันกับเขาไงเอาวิ่งไปรองเท้าก็ไม่ได้ใส่ นี่ครับโอ้ตะเบะซะอย่างเท่เลย แหม แล้วคุณตำรวจก็ใจดีครับถ่ายรูปด้วย แหม มาสุดยอดเลยครับขอถ่ายรูปด้วยครับ นี่แหละครับตำรวจเป็นอาชีพที่ใฝ่ฝันของเด็กๆหลายคน วิ่งไปเลยครับแหมอยากไปยืนตะเบะให้ตำรวจอย่างนี้ครับแหม ขอให้น้องสมปรารถนาโตขึ้นมาเป็นตำรวจมีศักดิ์มีสีอวดเป็นตำรวจผู้เกรียงไกรให้เป็นตำรวจดีเป็นเกียรติศรีแก่ชาติไทยเป็นตำรวจในดวงใจพิทักษ์ไทยให้ร่มเย็น เพลงมา
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยทหารมั่นคง
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ในขณะที่เขาวิ่งเล่นอยู่ค่ะ ก็มองไปเห็นรถตำรวจจริงๆพี่ตำรวจตัวจริงมาจอดอยู่หน้าร้าน เขาก็ตะโกนบอกแม่ว่าแม่ตำรวจใส่เสื้อเร็วๆแต่งตัวเร็วๆหนูจะขอถ่ายรูปกับเขาน้องก็วิ่งไปเพื่อขอถ่ายรูปกับพี่ตำรวจน้องดีใจมากๆค่ะที่ได้เห็นตำรวจตัวจริงๆแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับพี่ตำรวจด้วยค่ะ
ขอให้สมหวังเป็นผบ.ตร.หรือจะเป็นจ่าเฉยไปก่อนก็ได้นะ
ขอขอบคุณ คุณสุพัชรินทร์โพงามจังหวัดฉะเชิงเทราเรื่องน้องอยากเป็นตำรวจ
เอาเรื่องนี้ไปดูคนกับคน คนกับเปลโอ้ละเหกันเลยไหมไปดู
สวัสดีครับ ผมนายสุทธิศักดิ์ปีดาวนาภาจังหวัดสุรินทร์ครับ ผมอยากนั่งเปลนะครับ ผมเลยให้เพื่อนผูกเปลให้ผมนั่ง
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง คุณพี่ที่ถอดเสื้อเป็นเจ้าของบ้าน คุณเสื้อแดงเป็นแขกที่มาเยี่ยมบ้านครับ เห็นเปลบ้านนี้น่าสนใจ โอ้เปลเพื่อนเดียนั่งได้ไหมให้นั่งได้รับรองนี่ไงนั่งให้ดู เฮ้ยเอ็งตัวเล็กข้าตัวใหญ่นะไม่ขาดเราดูเช็คเลยนั่นเปิดแข็งแรงชัวร์เอาเฮ้ยนั่งเลยเปลข้าไม่มีทางขาดหรอก งั้นข้านั่งแล้วนะ นั่งเลยสบายสบาย นี่ไงเช็คอีกทีเอาให้ชัวร์นี่ ไม่ขาด โอ้โหไอ้หน้าแมวน้ำไหนบอกว่าเปลไม่ขาดเปลไม่ขาดเลยแต่เสามันหักว่ะ โอ้โหให้ดูครับสองคนนี้อุตส่าห์ทดสอบเปลอย่างดีว่าเปลนี่เหนียวนั่งได้ไม่ขาดแน่นอนแล้วเปลก็เหนียวนั่งได้ไม่ขาดจริงๆแต่เสามันหักครับ นี่ครับ เช็คแล้วครับเปลเหนียวครับไม่ขาดแน่นอนครับแต่พอนั่งปุ๊บเสาหักแน่โอ้โห เอ้ยเอ็งต้องรับผิดชอบก้นข้า เอ็งเตะต้องรับผิดชอบเสาข้าหักเนี่ยแล้วก้นข้าแล้วเสาข้าล่ะโอ้ยไม่ต้องเถียงกันหรอกแยกย้ายคนหนึ่งไปรักษาก้นอีกคนก็ซ่อมเสาซะโอ้โหไอ้เปลงามไส้งามไส้จริงๆเอาซะเสาหักเลยก้นก็พังด้วยโอ้ยงามไส้ทั้งคู่
โอ้โหงามไส้งามไส้อะไรยังงานพูดผีตัวไหนด้วยกันสั่งให้ทำมันงามไส้จริงจริง
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เพื่อนเลยบอกว่ามันไม่ขาดหรอกครับ ผมก็ลองขึ้นไปนั่งดูครับเปก็ไม่ขาดครับ แต่ว่าเสามันหักครับ
ถามคำซื้อเปลจากที่ไหนเดี๋ยวดีจัง
ขอขอบคุณคุณสิทธิศักดิ์ตีรวัฒน์ประภา เจ้าของซุ้มไก่แปะมีมเจริญฟาร์ม 99 จังหวัดสุรินทร์เรื่องเปลไม่ขาดแต่เสาหัก
เรื่องนี้ไปดูธรรมชาติกับความมหัศจรรย์สุดประหลาด
สวัสดีครับ ผมสนั่น เปลี่ยนศรี ผมได้พาครอบครัวไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับนี่อะไรครับเหลืองๆเต็มมือไปหมดเลยใบไม้เหรอครับโอ้ไม่ใช่ครับเอาแล้วอะไรอ่ะผีเสื้อครับเอาแล้วผีเสื้อมันมาทำอะไรเยอะแยะขนาดนี้ผีเสื้อมันรักผมครับเอ้าไม่มีหรอกผีเสื้อที่ไหนจะมารักคนมันรักผมจริงๆครับเอามันจะมารักคนได้ยังไงอ่ะคุณดู เนี่ย ดูดิ เฮ้ย ดูดิ ผีเสื้อพากันมาเกาะสองมือของพี่คนนี้ยังกระใส่นวมเลยครับที่เห็นเนี่ยผีเสื้อนะครับไม่ใช่นวมมหัศจรรย์จริงๆครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับดูกันอีกทีพี่คนนี้แกมาเที่ยวอยู่ดีๆครับผีเสื้อก็มารุมล้อมแกเต็มไปหมดแหมมันเหลือเชื่อจริงๆนี่นะครับเกาะมือแกครับยังกระนวมแน่แม่มองทีแรกนึกว่าใส่นวมแต่จริงๆไม่ใช่ครับดูครับเล่นต่อยเป็นมวยเลยนะนั่นน่ะแหมอาชานี่ครับมาแยบแยบแยบไม่บินหนีด้วยนี่ครับปล่อยพลังแหมยังกับพลังกำลังภายในโอ้โหนี่แกไม่ได้ทาสารอะไรมาเลยนะครับอยู่ดีๆผีเสื้อก็พิศวาสหมู่ครับมาเกาะแขนแกเองอัศจรรย์บังเกิดงามเลิศงามตาผีเสื้อนับคณาบินมาเวียนวนแพรวพราวสวยงามวับวามอารามล้นแม่ล่อนเกาะมือคนน่าชงนอัศจรรย์ ไปว่าปล่อยพลังได้ด้วยนี่ปล่อยพลัง
สัตว์คือเพื่อนที่น่ารักโลกสีสวยสวยยิ่งนักก็เพราะสัตว์เป็นสีแต่งเติมโลกนี้สีสวยโลกสีสวยด้วยสัตว์แต่งเติม
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เจอผีเสื้อฝูงใหญ่จำนวนมากได้บินมาเกาะแขนเกาะมือจนเหมือนนวมเลย ผมก็เลยเห็นว่ามันแปลกดีครับ
ผีเสื้อตอมขนาดนี้กลับไปตรวจเบาหวานบ้างนะ
ขอขอบคุณคุณสนั่นเปรมศรีจังหวัดเพชรบุรีเรื่องฝูงผีเสื้อเกาะเต็มแขน
พักอีกสักครู่แล้วกลับมาดูเบรกสุดท้ายครับ